สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมในวันนี้ผมเนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกม Identity V ในครั้งนี้นะครับคือผมเนี่ยจะมาเล่นในโหมด 8v2 ในฝั่งของเซลนะครับรอบนี้เนี่ยผมจะเล่นเป็นตัวคนขายของเล่นนะครับหรือว่า Toy merchant เนาะ ตัว Toy merchant เนี่ยผมบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นตัวที่ช่วยเพื่อนก็ได้ หรือว่าตัวจุกก็ดีเนาะตัวละครตัวนี้นะครับคือมันมีความสามารถในการแบบว่าสร้างไม้กระดกไม้กระดกในที่เนี้ยถ้าเกิดว่าเราใช้งานเนี่ยมันจะพุ่งไปข้างหน้าคือมันจะเกิดการเคลื่อนที่แบบ projectile ครับทุกคนคือเวลาเราใช้มันอ่ะมันจะแบบ เหมือนปืนใหญ่ครับทุกคนดีดตัวไปข้างหน้าทุกคนนึกออกใช่ไหมครับคือเพื่อนก็ใช้ได้ด้วยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เนี่ยมันจะมีแบบว่าอะไรวะเขาเรียกว่าเป็นแบบ เครื่องบินในนั้น <laughs> อะไรวะตัวเรียกไม่ถูกแล้วมันคืออะไรวะจำไม่ได้แล้ว มันเอาไว้ร่อนตัวครับทุกคน นอกจากนี้นะครับทุกคนตัวนี้เนี่ยยังเปิดกล่องไวขึ้น 100% ด้วยเนาะแล้วก็มีการแบบว่าเก็บของได้มากขึ้นด้วยตัวละครตัวนี้เนี่ยเก็บของได้เยอะเอ๊ะอันนี้ Tapthai ไม่แน่ใจนะคือ Tapthai ไม่ได้เล่นตัวนี้มานานแล้วอาจจะมีการ buff ปั๊มการ nerf อะไรมากมายแต่ว่า Tapthai เนี่ยไม่ได้สังเกต โอเคครับทุกคนมาเรื่องเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะเกมเริ่มแล้วครับทุกคน
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะดิฉันแอนค่ะ หรือว่าคนขายของเล่นเองนะคะ แต่ว่าสักพักเนี่ยเดี๋ยวเจ้าของช่องเนี่ยก็คงจะเปลี่ยนชื่อฉันใหม่อะไรค่ะ
ตัวนี้นะทุกคนสังเกตไหมเปิดหีบไวมาก
ใช่แล้วค่ะ
passive ของฉันเนี่ยเปิดหีบไวขึ้นโอ้โหได้ไม้ตีหมา นี่เธอตรงนั้นน่ะรีบปั่นก่อนเร็วเข้าตอนนี้น่ะมีคนกำลังโดนจุกนะ โอเคเลยฉันปั่นก็ได้ เราก็จะปั่นให้เต็มที่กับทุกคนระหว่างที่แบบว่ามีคนกำลังจุกอยู่เนาะอุ้ยตัวตาบอดนี่ว่า
โอ้ยฆาตกรคือไม่น่าอยู่แถวนี้นะ ไปปั่นไกลๆดีกว่า
ต้นเกมเนี่ยตาบอดพยายามแอบของทุกคนไม่ให้ hunter เนี่ยเจอเป็นคนแรกเนาะ เพราะว่า hunter เนี่ยสามารถที่จะแบบว่าฟังเสียงจากการที่ตัวตาบอดเนี่ยมันเคาะไม้เท้าได้กด skill check ไปค่ะโอเคได้เพิ่มมาอีก60แต้ม เอาละครับทุกคนเราจะปั่นไปเรื่อยๆนะคะรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยนักสำรวจแร่เนี่ยโดนไปแล้วเนาะ โฟกัสกับการปั่นค่ะโฟกัสกับการปั่น นี่ตรงนั้นเนี่ยโอเคไหมเนี่ยโอเคไหมโอ้โหทุกคนครับตรงนั้นคือโอเคกันหรือเปล่าทำไมดูแต่ละคนคือแบบว่าไม่น่าจะไหวนะเกอิชาก็มาปาผีเสื้อมาแล้วหัวใจก็เต้น เดี๋ยวนะฉันควรจะวางไม้กระดกแถวนี้ดีไหมเนี่ยเผื่อว่าเพื่อนจะได้ใช้งานแล้วก็ใช้ประโยชน์ ยังก่อนตอนนี้เนี่ยนักสำรวจแร่ดาวไปแล้วเนาะ เฮ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยสิไอ้เจ้านี่มันตีฉันอะเกอิชาก็มาไล่ด้วยเอ้ยลุมกันนี่หว่า โอ้โหเหมือนลักกี้กายจะมีปืนหรือเปล่ามันก็เลยแบบว่าไปดึงตีนให้แบบว่าแบบฆาตกรมาสนใจอะไรแบบเนี้ย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะทำไมหัวใจฉันมันเต้นแรงเลยเนี่ยฆาตกรอยู่แถวนี้หรือเปล่าอะ นั่นดิโอ้ยเกชามาตายแล้วโอ้โหตัวตาบอดอยู่แถวนั้นด้วยตัวตาบอดหนีก่อนเร็วตัวตาบอดโอ้มันแอบอยู่มันแอบอยู่ดีเนี่ยที่แบบว่าฆาตกรไม่เห็นไม่งั้นแล้วก็มีหวังแบบว่าว้ายมีหวังแบบว่าเกมนี้เครื่องใช้เนาะชิบหายแล้วไงโอ้ นี่โอ้ โอเคโอ้เกือบพระเจ้าช่วยอย่าตามฉันเลยนะจะเอาแกนี่แหละเอ้ยอย่านะถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันจะนี่แน่สมหน้า นี่แกบังอาจมาพับไม้ใส่หน้าฉันกันเหรอได้แกเสียไม้ตรงนี้เนี่ยแกคิดดีแล้วใช่ไหมคิดดีแล้วนะปะโถเอ้ย
แล้วสำรวจแรกมีใครไปช่วยบ้างยังเนี่ยเดี๋ยวฉันบล็อกทางให้ก็ได้บล็อกทางให้บล็อกทางให้ทีสิโอเคใครได้ไปช่วยต้องสำรวจแรกเลยเอาไม่มี
นายมันพันผือนี่ใส่คุณไม่ไปช่วยเพื่อนเลยอะกูสาบอกให้ชาติจิตแม่เย็ดเฮ้ย ใจเย็นค่ะใจเย็นจะหลุดคำหยาบมากก็ไม่ได้เดี๋ยวคลิปแม่งติดเหลืองซะงั้น เอาเป็นว่าฉันซื้อน้ำยาวิ่งเร็วก่อนแล้วกันโอ้โหไม่นะสำรวจแน่ ฉันโดนไปรอบที่สองกันเนี่ยใครก็ได้ช่วยหน่อยสิโอ้พระเจ้าช่วย
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละทำให้ดีมากเพื่อนวิ่งมาเร็ววิ่งมาวิ่งมาฉันบอกให้เดี๋ยวฉันบอกให้ เพื่อนระวังเพื่อนเพื่อนว้ายโอ้พระเจ้าไม่นะฉันขอโทษ
ฉันตายแน่ฉันตายแน่ ไม่นายจะไม่ตายฉันสัญญาว่าจะไม่ตาย โอ้ แย่แล้วไงครับทุกคน เจ็บก็เจ็บหนัก ตอนนี้เนี่ยอยู่ตัวเองก่อนดีกว่า
รีบปั่นก่อนดีกว่าไหมตอนนี้นะ นักสำรวจได้จะตายแล้วเครื่องเหลือแค่4เครื่องอยู่เลยฮิวฉันหน่อยสิ
ได้เลยมาเดี๋ยวฉันฮิวเอง โอเค นักบวชหญิงเนี่ยเป็นตัวละครที่ถ้าเกิดว่าเราฮิวมันเนี่ยมันจะฮิวไวขึ้นนะครับทุกคน แล้วนี่นักสำรวจแรกเป็นไงบ้างเนี่ยคือ ล้มอีกแล้วเนี่ยนี่รอบที่3นะถ้าเกิดว่ารอบนี้โดนจับนางเก้าอี้เนี่ยคือตายแล้ว ใช่สิตายแล้วเนี่ย ตายแน่เลยฉัน โอ้ไม่นะสำรวจแน่จะอุตส่าห์รับปากไปแล้วว่าเขาจะไม่ตายแต่สุดท้าย ก็คงตายจริงสินะฉันขอโทษ ฉันขอโทษจริงๆ เฮ้ยได้อยู่ไหมนั่นน่ะ โอ้โห hunter มี2ตัวแน่ในตรงนั้น โอ้นักสำรวจแร่ไม่
เฮ้ยรู้สึกว่าจะมีคนยิงนะคะ
ได้อยู่กับทุกคนได้อยู่โอ้โหเพื่อนซับกันดีมากเพื่อนซับกันดีมากแต่ว่าก็ล้มอีกที โอ้โหน่าจะตายจริงแหละรอบนี้ ลาก่อนทุกคนฉันไปก่อนดีกว่า
โอ้พระเจ้าไม่นะฉันขอโทษที่ฉันช่วยอะไรเธอไม่ได้เลย
รีบไปเถอะรีบปั่นด้วย โอ้โห ตอนนี้คือความหวังของเราเนี่ยก็คือเครื่องถอดรหัสเนาะรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยคือกำลังโดนตีกันรัวๆเลย ชายผู้มีโชคครับทุกคนเป็นเหยื่อรายต่อไปเนาะ เครื่องตรงนี้ก็กำลังจะเสร็จแล้วนะครับทุกคนแต่ตรงนั้นสิโอ้โหมีคนกำลังจะตายอีก2คน ชายผู้มีโชคกับสาวน้อย ฉันว่านะเราควรจะแบ่งกันไปช่วย ใครจะไปช่วยสาวน้อยบ้างจะไปช่วยสาวผู้มีโชคเอง
เดี๋ยวฉันไปช่วยสาวน้อย
เดี๋ยวผมไปช่วยชายผู้มีโชคโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยไปช่วยชายผู้มีโชคดีกว่าครับทุกคน เพราะว่าน่าจะง่ายกว่าละมั้ง เฮ้ยไอ้ขาวดำปลาล่มมาตรงกลางกันอ่ะอ๋อไม่มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
รีบไปช่วยคนเร็วเข้า
มาเรามากับคาวบอยนี่แหละ ลักกี้กายเนี่ยไม่น่ามีของแล้วก็เลยต้องช่วยมันไว้ก่อนเอ้ย เออสวยเพื่อนสวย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  นี่แกกล้าดียังไงมาปล่อยเหยื่อของฉัน ลักกี้กายหนีไปเร็วเข้าวนกลับมาลักกี้กายวนกลับมาวนกลับมาเออ
โอ้ยคาร์บอยแม่งโดนไป2แผลแล้วแต่ดีนะมันมียูโฟเรียอยู่เดี๋ยวฉันบล็อกให้เดี๋ยวฉันบล็อกให้ไม่ต้องห่วง
เออไปซะไปรีบไปรีบไปรีบไป เรายังมีเข็มอยู่ครับทุกคนใช้มันในโอกาสที่เรายังไม่โดนไล่เนาะ ลักกี้กายเราก่อนนะถ้าเกิดว่าเราไม่สองเนี่ยฉันไปช่วยแน่นอนโอ้ไม่นะสาวน้อยตายแล้ว โอ้พระเจ้าช่วยใส่ก็มีโชคก็โดน เอาไงดีล่ะทีนี้ ฉันต้องช่วยพวกเขาไว้ได้ โอ้โห คาร์บอยคงไม่โดนว่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วยสีตัวรอบที่สองเนี่ยนี่ลักกี้กายไม้กระดกอยู่ตรงนี้นะถ้าเกิดว่าช่วยเสร็จแล้วเนี่ยมาตรงนี้เลย
โอ้ มันฉลาดมันดักมาทางนู้นโอ้ลักกี้กายไม่โอ้ ฉันขอโทษฉันขอโทษ
เอาเออสวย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 ลักกี้กายสวยเอ้ยลักกี้กาย โอ้โหไม่รอด เรียบร้อย เร็วๆเข้าตอนนี้น่ะเราเหลือกันแค่5คนแล้วนะ5คนกับประตู2บานฉันว่านะเราคงไม่น่ารอดได้ตานี้ โอ้โหมันไปทางงูแล้วครับทุกคนว้าไปแล้ว ต่อไปคิดว่านะทางที่ดีสุดเนี่ยคือต้องเป็นแฉลงนั่นแหละ นี่เพื่อนๆทางลับอยู่ตรงนี้นะทางลับอยู่ตรงนี้มีคนซื้อแฉลงครับทุกคนต้องบอกเขานะว่าทางลับอยู่ตรงไหนทางลับอยู่ตรงนี้ทางลับอยู่ตรงนี้
รีบมาเร็วเข้า
จะว่าไปนะตอนนี้มีใครกำลังโดนไล่อยู่เนี่ย น่าจะเป็นหญิงตาบอดหรือเปล่าเนี่ยแม่งไม่เห็นเลยทั้งเกม
โอ้โห มาทั้งแฉลงมาทั้ง hunter รีบไปเร็วๆเข้ารีบไป เอานักบวช
เดี๋ยวฉันเก็บแฉลงก่อนนะเธอไม่ควรจะเก็บแฉลงเลยเธอต้องเอามาให้เราเธอโดนไล่อยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าเธอโดนจับเก้าอี้มันจะเสียเวลา
ไม่ ไม่อะไม่ฉันก็ลืมไปเลยโถเอ้ยพระเจ้าช่วยโอ้ฉันขอโทษฉันขอโทษฉันไม่ได้เก็บแฉลงเลยน่าจะสลับมันก่อน
โอ้โห นักบวชหญิงมีแฉลงก็ต้องเราต้องให้เธอรอดกันทุกคนเราต้องให้เธอรอดรีบหนีไปนะเพื่อนนะรีบหนีไป
รีบหนีไปเร็วเข้ารีบไปรีบไปรีบไปขอบคุณมากนี่แหละ
โอ้โหมันไม่ได้ว่ะ
โอ้เพื่อน ไม่นะไม่อย่าโอ้พระเจ้าช่วย
นักบวชหญิงฉันขอโทษ
พวกเธอความผิดฉันเองแหละที่เก็บแฉลงไว้ที่ตัวไม่อย่างนั้นเนี่ยเหตุการณ์อย่างนี้จะไม่เกิดขึ้นแน่หรอกรีบไปประตูเถอะ
อย่าช่วยฉันเลย ไม่เพื่อนไม่เราจะไม่ทิ้งเธอเราจะไม่ทิ้งเธอโอ้โหมาแล้วอ้าว เล่นเอาสกูหน้าแหกเลยแม่งนึกว่าจะมาไล่กู โอ้โห ดูคาร์บอยดิคาร์บอยคือน่าจะอยากลงท่อจริงนั่นแหละแล้วคือเหมือนจะรู้ได้ว่าเราต้องทำยังไงเนาะ ฉันรู้นะว่าคาร์บอยว่านายคิดอะไรอยู่ฉันคิดเหมือนนายนี่แหละเราต้องช่วยนักบวชให้ได้ เฮ้ยบาร์เทนเดอร์ ไม่ทันว่ะ บาร์เทนเดอร์ไม่น่าทันอ่ะขอโทษ ไม่ทันปะวะ หรือว่าทัน โอเคไม่ทันเอ้าคาร์บอยไม่นะคาร์บอยฝากที่เหลือด้วยนะเหลือแค่เธอสองคนแล้วโอ้โหเกชามาแล้วโอ้ นักบวชหนีไปนักบวชหนีไปเอ้ยมันเห็นมันทำไมมันมาเอาเราวะทำไมไม่เอานักบวช
นี่เกชาเธอไม่เห็นบ้างเหรอว่า ไม่เห็นตาถั่ว
แล้วแม่งไปตรงนั้นด้วยไม่ใช่อยู่นี่ อุ้ยนักบวชรู้งานไปงัดโทษครับทุกคน
นี่ทางลัดไปตรงนี้นะรีบมาเดี๋ยวเข้า
เดี๋ยว นักบวชตรงนี้จัดการเองก็ได้คาวบอยฉันมาช่วยแล้ว
โอ้โหตายแกคิดว่าแกช่วยเพื่อนได้เหรอฉันไม่ยอมหรอก พวกแกจะต้องรอดไปแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้น ไม่กี่ตัว4ตัวได้ไหม4ตัวได้ไหมโอ้ยไม่โดนเอ้ย อะไรกันเนี่ยนี่แกบังอ่ะมา72กันเหรอโอ้โหนี่ก็มาตาย ขโมย
รอดไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ยโอ้โหมองไม่เห็นอะไรเลยมองไม่เห็นอะไรเลย ตายแล้วคาร์บอยรอดไหมเนี่ย รอดปะวะ แม่งมากัน2ตัว
โอ้ยรอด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 สวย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 
เอ้าไอ้บาร์เทนเดอร์มันรอดตอนไหนวะเนี่ย ยื้อไว้ก่อนดีกว่าครับทุกคนยื้อไว้ก่อนดีกว่าอย่าให้ฮันทองตัวเนี้ยไปหาใครเนาะนี่มองกันสิดูฉัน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 ฉันสวยมากฉันสวยมากเป็นไงเป็นไง
เอ้ย บังอาจมากมายั่วฉัน นี่แดะต่อไปได้อ๋อ เฮ้ยไปแล้วก็ได้ โถเอ้ย
แล้วไอ้บาร์เทนเดอร์นี่มันรอดไหมเนี่ยสรุปโอ้โหมาแรงแซงทางโค้งมาแรงแซงทางโค้ง
เอ้ยนี่แกนี่แน่
รอดหายวางไป โอเคตอนนี้ก็เสมอนะครับทุกคน โอ้ย ใจเต้นตุ่มต่ำตุ่มต่ำ ตอนนี้ ก็เป็นเกมที่2แล้วนะครับทุกคน ฉันคิดว่านะถ้าเกิดว่าเล่นเกมเดียวไปเนี่ยหลายคนคงจะแบบว่ายังไม่รับรู้ถึงความสามารถของตัวละครนี้อย่างเต็มที่ทีเพราะงั้นคือฉันเนี่ยก็จะมาเล่นรอบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าเราได้อะไรโอเคได้อยู่ ได้มือสปริงนะคะทุกคน เป็นของ Mercenary นะหรือว่าทหารรับจ้างนั่นเองนี่เพื่อนฉันขอปั่นด้วยนะได้เลยเอาสิมาปั่นด้วยกันฉันเนี่ยอยากได้แต้มอยู่พอดี คือแบบ V2 เนี่ยเวลาเราปั่นเนี่ยมีคนสองประเภทครับทุกคนคือปั่นคนเดียว เอาชนะชัวร์ๆแต่อีกพวกนึงก็คือพวกเอาแต้มซึ่งถ้าทุกคนเรามองในกลับกันนะคือถ้าเกิดว่าทุกคนปั่นด้วยกันเนี่ยทุกคนจะมีแต้มไวทุกคนจะซื้อของได้ง่ายขึ้นไปช่วยเพื่อนได้ง่ายขึ้นเพราะงั้นคืออย่าคิดว่าปั่นด้วยกันเนี่ยมีแต่ข้อเสียไม่ใช่นะปั่นคนเดียวอ่ะบางทีคือแต้มช้าแล้วหันมาไล่เนี่ยไม่มีแต้มไปซื้อน้ำยาวิ่งเร็วหรือซื้อของที ทุกคนต้องมองให้รอบด้าน เดี๋ยว นักบวชโอเคไหมเนี่ย
โอเคกับผีอะไรล่ะฉันโดนจะตายแล้วเนี่ย
อุ้ยนักบวชไม่เป็นไรนะล้มไปก่อนเลย
ขอบใจมาก
ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะเราจะมีแต้มไปช่วยเพื่อนสักทีนึงโอ้โหแต้มแค่ 3,000 ถ้าไพว่าจะซื้อน้ำยาวิ่งเร็วก่อนอะถ้างั้นคือมาช่วยหมอปั่นก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยค่อยไปช่วยตอนที่ว่าเรามีน้ำยาวิ่งเร็วกันดีกว่าเนาะ
เฮ้ย
โอ้โหโดนจับตรงนี้ด้วยนี่มันเก้าอี้ตายอีกหนึ่งตัวครับทุกคน
เฮ้ยแกมันว้ามาทางเรา มันว้ามาทางเรา
นั่นดิ โอ้โหนี่มันโจทย์เก่าใช่ไหมเนี่ย skin เดิมแต่ชื่อเดิมไม่รู้มีแต่คนเล่น skin นี้เพ
พระเจ้าช่วยเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวแกไม่รู้สินะว่าฉันมีอีนี่เฮ้ยไปเอามาจากไหนเนี่ย
เปิดกล่องเลยสิ
วายมาแล้ว
นี่เนี่ยหน้าแหก
เอ้ยนี่แกเอาอีกแล้วเหรอเนี่ยรอบก่อนตาที่แล้วแกก็ทำฉันอย่างนี้
และเกมนี้แกจะเอาอีกไหมล่ะ
เฮ้ยฉันไม่ยอมหรอกฉันไม่ยอมให้รูปหล่อของฉันเนี่ยมันเสียโฉมแน่นอนโอ้โหไอ้นี่หลงตัวเองอีนี่มันหลงตัวเองเอ้ยโอ้โหเกือบ โอ้อย่า ฉันไม่เอาแกกันแล้วก็ได้ฉันกลับไปเฝ้าดีกว่าไม่นะเขากลับไปเฝ้าแล้ว
ใครก็ได้ช่วยฉันด้วยฉันไม่อยากโดนจับ
นี่เพื่อนฉันมีของอยู่นะรีบเอาไปใช้งานฉันโยนไปแล้วไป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 เลยไปเลยไปเลย
โอ้ตายไม่นะ
โอ้ยเจ็บนี่โดนสองแผลเลยเนี่ยเพื่อนหนีไปแล้ว มีโพไซดอนอยู่ครับทุกคนไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะรอดหรือเปล่า ขอให้รอดทีเถอะได้โปรดละฉันเจ็บสองแผลเลยเนี่ย เฮ้ย เอาเป็นว่า เอาแต้มไม่ครบ 9,000 แล้วกันแต่อย่าซื้อทั้งน้ำยาวิ่งเร็วแล้วก็น้ำยาห้ามเลือดด้วย
ว้ายตายแล้วไม่เอ้า เดี๋ยวนะเมื่อกี้ทำไมก็ไปยืนอีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่หรอทำไม
มันมาพับฝั่งนี้วะ เกมให้ดูภาพอีกทีนึงเดี๋ยวจะให้ดูภาพอีกทีนึง
โอ้พระเจ้าฉันโดนห้องวีจะมีใครมาช่วยหรือเปล่า
เนี่ย ผมเองจำผมได้ไหมเนี่ยที่เคยปั่นกับผมไง ผมไม่ทิ้งคุณหรอก โอ้โหขอบคุณมากคุณอย่างรู้ โอเค รีบไปเถอะครับ hunter เนี่ยกำลังจะมาแล้ว โอ้ยเพื่อนโอ้โห มันจะตีเบิ้ลระวังด้วยนะ
คนขาบอกให้ที
โอเคผมบอกให้คุณแล้วรีบไปเถอะครับรีบไป
โอ้พระเจ้าคุณระวังนะ
โดนสองแผลแล้วเนี่ย ไม่นะเขาต้องมาโดนสองแผลว่าฉันเลย เดี๋ยวสิ
วายลั่นไปแล้วแต่ไม่เป็นไรค่ะย้อนกลับได้
เฮ้ยอีนี่ ฉันไม่ชอบอีนี่เลยแหมโอ้ยมันบิงแต่มันติดหรือเปล่าเมื่อกี้
ไม่มันหลอก บิงตายแล้ว ว้าย
เกือบไม่โดนได้ไงวะเมื่อกี้เฮ้ย มันสีดำมันทุกคนมันสีดำ รีบข้ามรีบข้ามเลยครับ
ให้ตายสิเกือบไปแล้วเมื่อกี้ไม่อยากคิดสภาพไปถ้าเกิดว่าข้ามไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเกิดว่าข้ามไม่ทันเนี่ยก็คือตายแหละ ไม่เป็นไรกลับมาที่เดิมฉันมีของเล่นแล้วนะ
ไป
step ง่ายๆครับทุกคนตัวละครตัวนี้ hunter มาเนี่ยก็โรยตัวเนาะพยายามผ่านอุปสรรคครับทุกคนให้เขาเดินอ้อม โอ้โหนี่ร่อนปี๊บเลยเหรอ
นี่เด็ดโดนไปเป็นไง
โอ้โหขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณมาก
ฉันตายแน่โอ้โหมันดักมันดักมันดักกลับไปทำไมกลับไป โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าไม่นะไม่
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้ไว้อยู่ตรงนี้ไว้ นี่แกมันชักจะเกินไปแล้วนะโอ้โหแต่เมื่อกี้ไม่มีตู้โทรศัพท์นั่นคือตายไปแล้ว
ไม่ ยังไม่ได้ซื้อของเลย ยังไม่ได้ซื้ออะไรสักอย่างที่ ปล่อยตัวไปเถอะ
ปล่อยไปเถอะ โอเค โอเครอดแล้วเก็บไม้ก่อนครับทุกคน ไว้เล่นต่อเนาะ ทุกอันเนี่ยคือมีคุณค่าครับทุกคน ต้องรีบไปซื้อของอะตอนนี้
ให้ตายสินี่ฉันเจ็บหนักมาตั้งแต่ต้นเกมนะตอนนี้แม่งเครื่องหรือหนึ่งเครื่องนี่ยังแบบเลือดจะเท่าเดิมโอ๊ยตายแล้วเกต
อุ้ย อุ้ย <laughs> ไม่เห็นใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ เกตจะแบบหูขึ้นนะแต่ว่าไม่รู้อยู่ไหน
ฉันหิวตัวเองเถอะฉันจะไม่ไหวแล้วฉันอยากซื้อของฉันอยากซื้อวิ่งเร็วห้ามเลือดทุกอย่างเลยตอนนี้ทุกอย่างเลยโอ้ นี่ใครลากมาอีกเนี่ยนี่กูยังหิวตัวเองไม่ได้อีกเหรอ
โอ้โหไออย่างรู้ไออย่างรู้ โอ้โหมันโดนลุมหมดทุกคน ชิบหายแล้วมาทางนี้ได้เลย
เพื่อนเพื่อนไม้อยู่นี่ไม้อยู่นี่มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ร่อนไปค่ะสวยๆโอ้โหเพื่อน
เพื่อนโอ้ทำไมฉันไปได้แค่นี้เองล่ะ
ฉันตายแน่นอน โอ้โหเพื่อนไออย่างรู้คือไม่น่ารอดตายแง่ๆเรียบร้อยครับทุกคน ไม่เป็นไรนะคนขายของเล่นขอบใจมากที่โยนไม้กระดกต่อชีวิตให้ฉัน ด้วยความยินดีแต่ตอนนี้คือ
น้ำยาวิ่งเร็วน้ำยาห้ามเลือดเข็มฉีดยา ยูโฟเรียโดยด่วนเลยจ้าแม่งไม่ได้ซื้ออะไรสักอย่างทีตอนนี้ โอ้ยฮิวตัวเองก่อน
นี่ ให้ฉันฮิวให้ไหมอ่ะเอามา มาฮิวเลย เพื่อนอยากได้แต้มของทุกคนก็ให้ไปเนาะคือถ้าเกิดว่าเราฮิวตัวเองเนี่ยมันก็ได้แต้มให้เราว่าแหละแต่ว่าแบบมันก็น้อยถ้าเกิดว่าเพื่อนฮิวให้เนี่ยเพื่อนได้แต้มมากกว่า น้ำใจกับทุกคนแต่บางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีเข็มเนี่ยเราก็ฮิวตัวเองไปเถอะแล้วก็ให้เพื่อนปั่นอันนี้กรณีของแบบว่าเกมเร่งด่วนนะ อ้าวเพื่อนจุดเครื่องพอดีเลย แต่มาจุดอะไรปากอันนี้รอให้ไอ้อย่างรู้มันลุกมาจากเก้าอี้ก่อนดีกว่าไหม คือแนะนำนะครับทุกคนเวลาจุดเครื่องเนี่ยต้อง จุดที่ดีเนี่ยคือต้องให้เพื่อนออกมาจากเก้าอี้ก่อน แต่กรณีนี้คือมันยังไม่มีใครล้มทีนะมันจุดผิดอ่ะมันไม่ใช่อุ้ยเดี๋ยวทางลับอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ถ้างั้นก็นี่ แฉลงนะเดี๋ยวฉันจัดการเองก็ได้ โอเคเลย โอเคครับทุกคนเราจะออกทางหลุมเราจะออกทางหลุมออกประตูไม่ปังออกทางหลุมดีกว่า ใครบอกเนี่ย ฉันเองแหละค่ะ โอเคครับทุกคนคือตัวละครตัวนี้เก็บของได้เห็นไหมขนาดแฉลงเก็บได้ทุกคนดูความขี้โกงของตัวละครตัวนี้ถ้าไปชอบตัวละครตัวนี้มากส่วนตัวนั้นสนุกดี มันร่อนหอยได้อะแล้วแม่งโคตรกวนตีนฆาตกรอะ F1 อะทุกคน F1 อะตัวละครตรงนี้เนี่ยเอาตรงนะปุ่มคือวุ่นวายมากเอาตรง เอ้ยนี่เธอ เปิดแฉลงกันเหรอใช่บอกคนอื่นด้วยนะว่าตรงนี้มีหลุมนี่ตรงนี้มีหลุมนะ โอ้โหต้องสวดแร่ อุตส่าห์ช่วยอยากรู้กับทุกคน สู่ขิดไปแล้วโอ้โหไอ้นักมายากล อีกาแกเนี่ยขึ้นหัวนะเห็นไหม แล้วแม่งมาสแกนโดนกูอีกโอ้ย สแกนได้ถูกคนมาเอาบาร์เทนเดอร์ จะเอายังไงกับสองคนนี้ดีวะ เฮ้ยนักมายากลระวังไอ้นักมายากลระวัง เอาไงดีวะเนี่ยเอาอีกาก็ขึ้นหัวกูเหมือนกันนี่วะ ชิบหายแล้ว โอ้ยมาเห็นกูแล้ว กูควรช่วยใครก่อนดีเนี่ย โอ้มันก็มาแล้วเหมือนกัน นี่แกคิดจะมาช่วยมันกันเหรอใช่ เออ ไม่ เราจะไม่ทิ้งเพื่อนครับทุกคนกลุ่มมันก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละเอาไอ้นักมายากลโดนจับไปแล้วโถเอ้ย เอาไงเนี่ย จอย ไปช่วยสำรวจแร่นะ ไปเลยไปเลยไปเลยไป เดี๋ยวบาร์เทนเดอร์ช่วยเองก็ได้ ไม่รู้นะว่าจะรอดหรือเปล่า ไม่ต้องช่วยฉันก็ได้นะเดี๋ยวเธอก็มาตายฟรีเอาหรอกไม่ฉันจะช่วยเธอ รีบไปรีบไปรีบไปเดี๋ยวเพื่อนอย่าไปทางนั้น ขึ้นรถไฟสิเพื่อนเอา โอ้โหไม่นะส่วนแรกก็โดนโถเอ้ยฉันควรทำไงเนี่ยนี่ฉันจะช่วยใครไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ยไม่ เธอไปเถอะไม่ต้องมาช่วยฉันหรอก ไม่ฉันจะช่วยเธอฉันจะช่วยเธอเองไม้กระดกอยู่ตรงนี้นะไม้กระดกอยู่ตรงนี้เอาตีกุย เธอไม้กระดกไม้กระดกรีบไปรีบไปรีบไปขอบคุณมากขอบคุณมาก ลงไปทางขวาแล้วลงไปทางขวาเห็นไหมเนี่ยชิบหายปลาลงไปดักโถเอ้ยกูไม่น่ากูน่าจะเอียงไอ้นั้นหน่อยเอียงไม้เพื่อนไม่ ขอบใจมากเลยนะที่คอยช่วยฉันมาตลอดแต่ว่าฉันคงต้องตายแล้วแหละ ไม่นะเพื่อนจะไม่น่าเลยความผิดฉันเองแหละที่ฉันปาที่ฉันวางไม้ไม่ดีคณะจะโยนให้มันเอียงหน่อย ไม่เป็นไรเพื่อนฉันเข้าใจขอบคุณมากเลยนะที่ช่วยฉัน นี่ดูฉัน ดูฉันค่ะดูฉันเป็นไงร่อนหอยให้ดมเป็นไง เฮ้ยนี่น่ารำคาญจริงเลย มันไส้ครับทุกคนมันไส้ ก็เลยลอยเหนือหัวไปเลย แล้วนี่เพื่อนที่เหลือเป็นไงบ้างเนี่ย โอเครอดใช่ไหมเนี่ย วิตอนนี้ชนะตอนนี้ชนะสุดยอด เย้ทุกคนตอนนี้ชนะ สวยงามเลยค่ะโอ้โหแต้มเราเกือบตันน่ะ